สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนโอมชาแนลนะฮะ โอ้ ถึงกับตะลึงเลยนะฮะ ดอกอะไรสวยจังนะ สีบานเย็นเข้มนะครับ แกมแกมนะฮะคล้ายๆออกสีม่วงนิดหน่อยนะฮะ อ๋อ สวยมากๆเลยนะ ต้นอื่นมันก็มีดอกนะ แต่มันไม่สวยมันไม่แน่นขนาดนี้เนาะนะครับ ต้นนี้นี่สุดยอดมากนะครับ มันย้อนแสงนะ FC นะฮะ อาจจะมัวๆหน่อยนะครับ อะไรน้ำไม่ไหล เปิดน้ำทิ้งเอาไว้นะฮะ มี FC พิมพ์คอมเมนต์มาบอกว่า อย่าลืมรดน้ำให้กับต้นประดู่ด้วย ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย เพราะว่าเขาเป็นต้นที่ ไม่ใช่ต้นดั้งเดิมนะ FC นะ เป็นต้นที่เรา นะฮะ เขาเรียกอะไรนะ ซื้อต้น นะฮะ ซื้อมาปลูกทีหลังเนาะนะครับ รากเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ เปิดน้ำทิ้งเอาไว้นะฮะ เติมความชุ่มชื่นนะให้กับต้นประดู่นะครับ มีอยู่3ต้นนั่นนะนู่นนะข้างศาลาหอพระนะครับ แล้วก็ตรงประตู นะทางเข้ารอยต่อนะครับ ทางตรงที่ดิน นะของป้าอ้วนนะฮะ โอ้นี่ไงต้นมะขามที่ป้าอ้วนปลูก ย้ายมาจากหน้าบ้าน บ้านสีขาวเนาะนะตรงสวนครัวนะครับ ตรงที่บ้านที่มีครัวจำชื่อบ้านไม่ได้แล้วนี่นะฮะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ถ้าเราไม่อยากลืมนะเราต้องตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวพี่เสือก็จะตั้งนาฬิกาปลุกไว้ประมาณสัก20 นาทีแล้วกันนะครับ พอนาฬิกาปลุกปุ๊บเราก็จะรู้ตัวแล้วโอเคว่าฉันจะต้องไปปิดน้ำนะ ยังสวยงามเสมอ เก็บไว้ให้คุณผู้ชมได้มาเห็นกันในช่วงเทศกาล Merry Christmas and Happy New Year นะฮะ
กลับไปที่ไหนก่อน กลับไปบนหินผู้เจ้าของเขา อยู่ตรงนี้ไงหลังบ้านนี่
ก็ไปดูนั่นเหรอ
อ๋อไม่ได้ซื้อถังมาให้
ได้ยินอยู่
ขอต่อไปบ้านขอต่อไปสวนลุงหน่อยเด้อ
บ้วน
น้ำเยอะ
บ้วน บ้วน
ขอไปรดอันหญ้าให้บุญเหลือบุญรอดหน่อยเด้อ
เดี๋ยวบอกไปแล้วป้าจะตดน้ำไหมก็บอก ไม่ต้องตอบทำอะไร
ก็ต่อไปฮดต้นไม้นั่นเดี๋ยวป้าต้นไม้ที่ปลูกไว้น่ะมะละกอมะละแกอะไร
พ่อมือเจ้าอยู่ห้องนอน จ้าพ่อมือเจ้าอยู่ห้องนอน
บุกเข้าหลังบ้านเลย
ไม่ต้องไปรบกวนแกของเรามีนั่นอยู่
พ่อแห้ง
สวทำได้ทุกอย่าง
อย่าบอกใครเชียว
ทำให้ร่องน้ำมัน
เออเลิศเลิศเลิศดีใจจังเลยมีน้ำแล้ว
บุย
จ้า เอาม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 าพี่มาพี่มาพี่
จะไปละจ้าจะไปละ
มามา
จ้าจ้า
ค่อยว่าดูก่อน เจ้าเตี๋ยวพัฒนาหรอบอก
ไหนล่ะเครื่องโทรศัพท์เอามาเอามาเขา
เดี๋ยว ไปอันเสือไปโจมเขาแน่
แปรงฟันอยู่
คราวที่แล้วไง คราวที่แล้วเขาก็ลาอย่างนี้แหละแล้วอีก3 วันเขาก็มาใหม่เสร็จแล้วก็
นะ
ก็ขับรถมาตรงเนี้ยเห็นไหมจำได้ไหมที่ขับรถเข้ามาที่ลานหลวง้ปู่น่ะ
โอ ย FC
ไม่ใช่ ลืมโฉนดที่ดิน
อ๋อ
อ้าว
ต้องเข้ามาทุบตู้ <laughs> กุญแจก็หาย
อ้า
จริงบอก
ว
เอ้า
ต้องเอา ไปขอนแก่น
อ๋อสาเหตุที่ต้องกลับ
อืม
ที่ต้องกลับมา
มา
อืม
เหลือเวลาน้อยนิดแล้ว
มันก็จะมีให้ทำแบบนี้ทุกปีปี
ค่ะ
เนาะ
หน้าก็มีก็เป็นแบบนี้อีก
เหนื่อยจริงเลย
มันจะต้องมีเหตุการณ์มาลาปู่รอบ
มันต้องมีเหตุการณ์
เที่ยงคืน
สอง
เออ
อยู่ไม่ได้แล้วขับรถออกบ้านเลย
เออ
ถึงเที่ยงคืน
อะไรแล้วเห็น
อ๋อ
โอ้สุดยอดเลย
บอกหลงทางหลงอะไรไปไหน
ก็หลงมันพาไปไหนไม่รู้สิริงงไปหมดเลย
เขาบอกว่าดี
อืม
อุ้ยมาโชว์ด้วยนะโชว์
ตลาดนะ
ดูเอว
ด้วย
โชว์อะไร
ลอยเอวลอย
โชว์เอวลอยด้วย
กำลังว่าจะติดให้
โอ้ พี่ยูโรอยากโชว์หรือเปล่า
เออแกอยากโชว์เปล่า
อย่าโจเลย
แล้วไปลงครัวไม่เห็นมีใครสักคน
เอาเขามากันเมื่อกี้นี้
อ่ะก็มากันแล้วไง
ไงก็มาเมื่อกี้เอง
มานี่
เงียบหลาย
ใช่ค่ะ พอดีป้าจะให้เอานู่นน่ะสแลนมาติดตรงลวด
ไม่รู้จะถ่ายอะไรใช่ไหมพวกเธอ
ทำงานจัดการนะคะ
เงียบหลายเงียบ
ก็นี่ไงพี่ยูโรมาก็ได้ถ่าย
จัดการ
พี่ยูโรมาก็ได้ถ่าย
ต่อ
อุ้ยคนเขาเบื่อกันนะไม่ถ่ายฉันหรอก
เอ้า เป็นบางช่องได้ 20,000หรือ2,000แล้ว
ไม่เบื่อ
เออ
นะ
ถ่ายตอนไหน
ตอนเช้าไง
ดู ดูนะดูทุกคนนะทุกคน
นี่ นี่ไง
เลอ
นี่ไง
ถ่ายอะไร
ของเราเหรอ
เมื่อถ่าย
ยังงงอยู่
ย่าไอ้ย่าเขาถ่ายพี่ยูโรเมื่อเช้าอ่ะ
มา
ได้2,000แล้วอ่ะ
แมนบ่
เออ
แบ่ง ส่วนแบ่ง
แต่ค่อย ไม่เห็นอีกแล้วเพราะค่อยบล็อกไปแล้วช่องย่าชีนะ
เอา
โอ้ก็ยังไม่ได้รู้ว่าตัวเองมี
เออมันลอยดีไง
เออเห็นไหมล่ะ
ยอดฟัง
คลิปแรกปังเปี้ยงเปี้ยงเลย
อืม
โอ
เออ้
เหรอ
เขาลงคลิปตั้งแต่เรายังไม่ตื่นนะคิดดูแล้วเราไปทันสวได้ยังไงเนี่ย
ได้เห็นทีมงานกินก๋วยเตี๋ยวบกไหม
ไม่เห็น
ไม่ได้ดู
ไม่ดูคลิป
น้ำก๋วยเตี๋ยวบก เมื่อวานเขาทำกิน
น้ำก๋วยเตี๋ยวบอกก็ยังอยู่นะ
เหรอ
เออ ยังกินได้อีกหลายวัน
กินได้ถึงปีใหม่
จะกินได้เนาะ
เออ
ดูหัวข้อไว้เสือเดี๋ยวทิ้งไว้ให้กิน
เดี๋ยวไปซื้อมาอีก
ยังไม่ได้มีเวลาดูเลย
ถึงปีหน้า
เออ
เพราะอีกไม่กี่วันก็จะปีหน้าแล้วไง
ใช่แล้วทิ้งไว้กินตั้งแต่ปีหน้า
วันนั้นไป เล่นดัมมี่มาก็มานอนตื่นเที่ยงคืน
ว้า ย
ทำไมอ่ะ
ไปเล่นจ้ำจี้มาเหรอ
รีบปิดทำไม ไม่เห็นเป็นไรเลย
นะ
เขาลงกันสุดฤทธิ์ไม่เห็นมีอะไรเลย
นี่ นี่ <laughs>
นอนตื่นขึ้นมาเที่ยงคืนแล้วโอ๊ยตายแล้วกลับแล้วจ้า
อื
ขำแต่สวบอกใส่ผ้าถุงก็
ม
แล้วอันนี้จะกลับเลยใช่ไหมคะจะ
ไม่ทัน
กลับแล้ว
กลับเลย
ไม่ดาใส่ฟัน
อ๋อ
ต้องรีบ
ลา
ปลอมก็
กลับ
แล้ว
ไม่ทัน
เออไม่ทัน
ลาแล้ว วันนี้ลาอีกแล้ว
จะไปทำอะไรไปแยกย้ายกันไปได้แล้ว
พี่บินไปไหนนะ
อ่ะ ไปไหน
ยังไม่ครบ8ยังไม่ไป
อืม ยังไม่ครบแผนเลย
เดี๋ยวเนี่ยฝากถึงแม่อ้วนสิ จะส่งให้แม่อ้วน
อ่ะ
ฝากถึงป้าอ้วนด้วย
ถ่ายคลิปให้แม่
อ๋อ
นะคะคิดถึงป้า
อ้วนนะนี่
คิดถึงค่ะ
อ้วนนะคะ
ทำไมไลฟ์สดก็ไลฟ์ทีเดียวก็หมุนติ้วติ้วติ้วเสียงก็ไม่มี
เดี๋ยว เน็ตมันไม่มี
ฝากความคิดถึงแม่อ้วนเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
ก็นี่ไงฝากตรงนี้เลยเนี่ยจะส่งไปให้แม่อ้วนเนี่ยคลิป
อยากคิดถึงเด้อ
ไปถ่ายสวนบ้านแกแล้ว
เออไปถ่ายให้แกดูเออ
ถ่ายมาแล้ว
อ่ะแล้วก็ทำอย่างนี้สิ
อ๋อไปถ่ายมาแล้ว
อือฮึ
โบกมือบ่
บ๊ายบาย
ไม่แกจะลาแล้วแกจะลาอีกรอบสอง
จะไปแล้วนะเนี่ยไปฝั่งนู้นด้วยนะ
ลาจริงว่ะทีนี้น่ะ
เดี๋ยวมา
ยกมือขึ้น bye bye เป็น
มัน bye bye
คำว่าเดี๋ยวมาคือเมื่อไหร่เนี่ย
ความหมาย
อะไรนะ
ความหมายว่าน้อง
ปีหน้า
สงกรานต์
ลาก่อนลา
ลาก่อนลาก่อน
ลาก่อนลา
ก่อนลา ก่อน
เดินทางปลอดภัยจ้า
บ่นานคงจะ
ปาก
สโล
ปากน้อยๆ
ย้อนและกลับคืนมา
จน จน
ปากน้อยๆพูดอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทอง
เดินทางปลอดภัย
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ
ลาแล้วพี่ยูโรลาอีกแล้วท่านผู้ชม
ลาแล้วลาอีก
อ้าวป้าไปส่งแกที่รถแม่
เอามา
<laughs>
ค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ลาอีกแล้ว